มาสิมาพี่จะพาน้องโชว์
นี่เป็นไง
ดอยเต่าเฮาปะเดียวหมู่เฮาจะเกี่ยวเข้าป่าอาหารกินดีกินดีน้ำพริกหาน
ยังไม่พร้อมนะฮะปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง พร้อมนะครับอ่ะก่อนเราทานอาหารนะครับ
ใครไม่กินเติมได้นะ แล้วต่อไปก็มีพิซซ่า แล้วไอศครีม พิซซ่าคนละชิ้นนะ
ยังตราตรึงไม่สูญ ถ้าใจมันพอ
ออกเก้าอี้ไม่หัน
ไม่กับโสดนะคะ
ต่อไป
อ่ะ ก่อนลูก เชิญ อ่ะใครจะกล่าวภาษาไทย
โตเนี่ยมันไม่ใช่โม้
มือลงมือลง เดี๋ยวเราจะยกมือไหว้ขอบคุณ จ้า
โมงเหรอ
ดังๆลูก
อ๋อ
ใจดีทุกคนนะคะ ที่วันนี้ได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันให้พวกหนู แล้วก็ได้นำของกินของใช้แล้วก็พวกผลไม้แล้วก็ผักให้พวกหนูค่ะ พวกหนูขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน พวกหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนนะ
พอจันทร์ถึงอาทิตย์
เออ3 วันก็หมดแล้วค่ะ นี่แหละยืนเป็นวง
ขออนุญาตท่านคณาจารย์แล้วก็ พี่น้องกันนะ ตอนชุดแมวออกแล้วเขาสาวขึ้นกว่าเดิม
เมื่อกี้กอดทีใช่ไหม100แล้วนี่อีก100
เมื่อกี้ให้ไป20 แล้วนะ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้กลับบ้านไม่ได้แน่
บ โรงเรียนช่างกลขนส่งทหารบกนะครับ รุ่นที่ 7 ก็ต้องขอ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่ให้ความกรุณาที่ให้เราได้มีโอกาสได้มาพบปะกับน้องๆนะครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยเรา ซึ่งในปัจจุบันนี้ประเทศ
ที่เรามีกัน นั้นมีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 ช่วยกันน้อง เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึง ถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ลืม ช่วยกัน มือ
จำได้โง เสียงเพลงบรรเลงเสียงที่ ได้เวลาเข็มนาฬิกากัน จดจำ